สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้แนนซี่นะคะ อยู่กับใครเอ่ยแทนแท้แท้นี่น่ารักมากเลยเพื่อนที่น่ารักจะโกรธจะงอนกันแค่ไหนนะ
ช็อตใส่
เอ้ย
ดูสิต้องไปรับที่ท่ารถแล้วก็พามากินข้าว ดู
เน่ใช่ไหมเน่
แล้วไม่รักฉันจะรักใคร
love you จุ๊บๆรักเธอเหมือนกันนะจ๊ะรักกัน
ชี้ช้า
ชิชะ
มีอะไรบ้างตอนนี้ คือโซดาอยากกินส้ม คืออยากกินส้มตำมากแล้วแบบว่าแนนซี่จะกินส้มตำตอนนี้ที่ไหนแนนซี่บอกเข้ามาในนิคมมาหาดู ก็มีร้านหนึ่งมีทุกอย่างเลยเนาะ มีทั้งส้มตำเนี่ย
อ่า
มีดูดูมีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่ อยู่ตรงข้ามตรงข้าม
ร้านหน้าน่ากินมาก อยู่ตรงข้ามร้านโกโซดาเลยร้านทองโกโซดาเลย
ใช่ใช่
อยู่อันนี้ร้านหน้า
อันนี้ร้านหน้าเขาบอกเขาขายวันหนึ่งอะสามหม้อ
เราชิมแล้วใช้ได้ น่ากินมาก
ดูสลาชิมชิมดูซิ
มากินหมูด้วย ร้านหน้า
เงียบ ถูกใจปะ
ใช้ได้แต่ในส้มตำปลาร้า
ส้มตำปลาร้า
มองไม่เห็นเธอ
เดี๋ยวนะส้มตำปลาร้า
แล้วนี่อะไรเขาเรียกอะไร
อันนี้คอหมูย่าง
คอ มองเห็นที่ไหนนั่นน่ะอืมคอหมูย่าง
คอหมูย่าง
ในนี้น่ากินมาก
นี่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 เดี๋ยวให้ดูยำ
ยำมาม่า
ยำมาม่าดูน่ากินจริงๆอ่ะแล้วก็ให้เยอะด้วย
อันนี้ส้มตำปูของโซดา
ส้มตำปูของโซดา
เรามากินกันเธอลองชิมร้านหน้าสิเธอเป็นคนสั่ง
แต่ราดหน้านี่ราดหน้าแนนซี่สั่งมานะคะ คือแบบ สงสัยจะเด็ดของที่ร้านเขานี่นี่ผัก
ฉันเห็นหม้อเบลอเลย
อือหือ
นี่ยังไม่ได้ปรุงเนาะรสชาติ
ยังไม่ปรุงเลย เดี๋ยวชิมชิม ใช้ได้อยู่
ก็ใช้ได้นะ
อืม
อร่อยดีก็แบบอยากกินอะไรแซ่บๆก็เลยมากินกันสองคนลองชิมยำมาม่าดิ
น่ารักมากเลยเพื่อน ดีกันนะ
นิสัย ไม่โกรธแล้ว กินไปกินไป
นี่แล้วก็มีตรงนี้ยำอยากจะให้ดู
มาม่า
โซดา ยำมาม่าปึ๊บปึ๊บ
ใช้ได้นะ
อือหือ
โอเคนะ
รสจัดออกเปรี้ยวเลยอ่ะ
อืมแซ่บดี
รสจัดปะแซ่บๆเลย
มา แน่เอาถ่ายมาอย่างงี้เอ๊ะเดี๋ยวเธอไปกินมั่งกินส้มตำเลย แบบ
อันนี้สั่งเขานะคะส้มตำแบบแนวแนวแบบอีสานแบบลาวๆเลยพอเขาพูดแบบไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมใช่เลย
คอหมูย่าง
อือหือ
อืม
เดี๋ยวกลับไปเอามะขาม
มะขามอืม ส่งมะขามอะไรบอกสิเผื่อว่าโหลดได้
มะขามนะคะ คือไปรษณีย์เปิดทำการนะคะวันที่ห้าเนี่ยก็คือห้ามกรานี้แนนซี่จะมีการส่งมะขามไปแล้วพรุ่งนี้นะคะใคร
สั่งได้เลย
สั่งได้เลยสั่งได้เลย
แล้วคลิปนี้จะโหลดได้เมื่อไหร่
แล้วใคร เดี๋ยวเดี๋ยวโหลดเลย
ปีหน้า ถ้าโหลดได้ก็คือสั่งได้เลยคือ
สั่งได้เลยนะ
คือเขาเริ่มส่งวันที่ไหนนะเริ่มส่งวันที่ไหนนะ
เริ่มส่งพรุ่งนี้แล้ววันที่ห้าไปรษณีย์เปิดทำการ
เริ่มส่งวันที่ห้าแล้ว
มีคนมาโอนมาจองมะขามกันก่อนแล้วเดี๋ยว ส่งกันพรุ่งนี้นะ
ของฉันของฉันจองไว้ด้วย อย่าลืม
จอง
วันนี้อยากกินมากถามนางนางบอกมะขามมาแล้วอยู่บ้าน
งงมากเลยเนี่ยมันมาแบบกระทันหันเลยโทรมางงมากเลย คือแบบอยากกินกันหันอย่าง
อยากกินมาก คืออยากกินมากในที่ไม่อยู่บ้านแล้วก็โทรไปร้านมะขามเขาอยู่บ้านอีกโอ้ยดีนะที่มาแล้วมาถึงบ้านแล้วสบายแล้วเดี๋ยวจะกินวันนี้กินอะไรทีละสามที่บ้านมาไหนเล่น ว่าเราหายโกรธกันแล้ว เหรอ
ก็งอนกันเป็นเรื่องธรรมดาปกติแล้ว
ใช่เธอขี้งอนแต่ว่าแบบไม่มีอะไรหรอก
เออ ไม่มีอะไรหรอกธรรมดา
เหมือนกับว่า ปากร้ายแต่ใจดี
ใช่แล้ว
จุ๊บจุ๊บ
อย่าเอาแต่ใจมากนะรู้เปล่า
ปีนี้ฉันจะมีแฟนแล้วนะเน่
อ้า
อารมณ์ไหนพูดพูดเรื่องอะไรขึ้นมาพูดไปทั่ว
แล้วเราอวยพรปีใหม่นะ
โอ๊ย
ขอให้เพื่อนนะให้ให้ได้ให้โดนถูกใจนะจ๊ะ
โอ๊ยปวดหัว โอ๊ยปวดหัวไม่ใช่สไต่ล์คนบอกเราเป็นคู่จิ้นคิดได้ไงวะ
นี คิดได้ไงวะ เฮ้ยเราคบกันมาตั้งแต่อนุบาลแล้วอะ
ไม่ได้ เราเป็นเพื่อนกันแล้วเราชอบผู้ชายเอาไม่ใช่ไปดีกว่าไม่ไปกินต่อกันนะจุ๊บจุ๊บ
เออ บ๊ายบาย